ครับขอกล้องไลฟ์สดนะครับเก็บไลฟ์ครั้งหนึ่งทางเดินไว้ตรงกลางไว้ทางหานะ
ได้แล้ว
โอเคนะ
แป๊บหนึ่งนะทุกคนมาใหม่อ่ะ
โอเคนะแม่นะ
เปิดจอ
ยาวหน่อยนะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เปลี่ยนกล้องแล้วเข้ามาใหม่นะคะ
เอามาสนุกสนุกกันดีกว่า
จะใช้อันนี้ไม่เคยได้เรื่องเลย ต้องไลฟ์อยู่บ้านอย่างเดียว
มา
มันซูมไม่ได้มันเบลอร์ อ๋อมาเปิด Wi-Fi ด้วย ชัดแล้วไหมทุกคนเอาใหม่นะคะ แชร์ใหม่นะคะ
ภาษาไทยเคยเขียนเรียงความตอนอยู่ม.
จับโต๊ะไม่ได้เลย
3นะหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อก็จะเป็นอะไรที่เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เราบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายในสุขสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นผู้อ่านของรักอีกคำที่ว่าไม่อยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง
สั่นเนี่ย
ครูอ่านแล้วลงว่าเห็นว่าเขียนเก่งแต่ที่อีกวันที่หนูยังเขียนว่าเสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้ได้รับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหน
แค่รอ 100ขอบคุณแม่นุ้ยนะคะ
ู ใจ
ชัดแล้วชัดกว่าเมื่อกี้แต่ขออภัยถือกล้องดีกว่าวางบนโต๊ะไม่ได้ วางบนโต๊ะแล้วมันไม่ชัดแป๊บหนึ่งนะ
ฝันและก็บอกเลยว่าใช่ถ้ามี10 ข้อจะเขียนให้ความส
แม่จดให้หน่อยได้100
มาในใจที่ดี10 หน้ากระดาษ
ตอนนี้มอบน้ำหอมให้น้องเหมียวแล้ว
ผมเก็บใจนี้
เหมียวฝากน้ำหอมมาเหรอ
ฝากกับเพื่อนมาวันนี้ก็มา
อ๋อ
วันนี้ได้ให้ไปให้ที่รถ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ใช่
มันเป็นที่ background แหละหนูว่า ขนาดใช้ iPhone ซูมมันยัง สรุปแล้วมีจอดีกว่าไหมอ่ะ
เป็นอะไรบอกให้ได้รับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นนักมวย
แฟนเอื้อย อยากเป็นแฟนเอื้อย
โอ้โหเป็นไงก็ตั้งจะได้เจอกันก็เก็บมาฝันและถ้าบอกเลยว่าใช่บางทีสิ่งของจะเขียนเป็นความสมัยจะเขียนบรรยายถึงความในใจที่มี สิบหน้ากระดาษ A4
เป็นที่พื้นหลังใช่
อยู่ที่นี้ไว้อยู่
เป็นที่พื้นหลังค่ะถูกต้อง เดี๋ยวดูตอนหนูไม่ซูมไง
ขอบคุณครับ